สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้พามา ให้อาหารไก่อีกแล้วครับ ยามค่ำยามแลงเราก็มาให้อาหารไก่ มื้อนี้ครับผมเอาข้าวเปลือกครับให้ไก่ ข้าวเปลือก สามโลครึ่งครับ ไก่ก็มีอยู่ เฉพาะไก่ใหญ่นี่ ประมาณหกสิบโตครับ สามโลครึ่งถึง กิโลละยี่สิบโตมันหากินเองมันแน่แล้วครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่ บ่ต้องให้มันหลายเกินครับ สามโลกว่านี่ก็ กินจนเหลือพุ่นล่ะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็หิวอยู่ ก็ถือว่าหิวแห้งไก่น้อย เดี๋ยวผมจะให้ไก่น้อยส่ำใดกินข้าวเปลือกได้ นี่โตส่ำนี้ก็กินข้าวเปลือกได้ครับ อืมเอาใส่น้ำแม่มันแล้ว กินน้ำแม่มันได้หากินได้แล้วครับ นะเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า กินดีปานใด หลังจากหิวมาเบิดมื้อ แต่ก็บ่แม่นว่าเบิดมื้อหรอกครับโตมันหากินได้มันก็ เหนียงมันก็เต็มอยู่ โตมันบ่ค่อยได้ออกไปหากินมันก็ หิวแห้งอยู่ อ่า เฮาก็บ่ต้อง ให้หลายแห้งครับ ส่ำนี้ ต้นทุนสามโลกว่า ตีไปสามโลครับ อืม สิว่าเอาสี่โลเลยก็ได้ สี่โลก็กิโลละ สิบสองบาท ก็ ตีไป ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี้ บ่ได้เบิดครับ ตอนนี้กำลังให้กินน้อยๆห้าสิบบาทเลี้ยงไก่ได้อยู่เฉพาะไก่ใหญ่นี่ก็หกสิบโต มันนี่ก็ไก่น้อยรุ่นๆอีกผมบ่ได้นับว่ามันมีจักโต ไก่ ไก่รุ่นนี้มีอยู่นี่ รุ่นรุ่นน้อยส่ำนี้ก็มีอยู่สิบกว่าโตครับ แต่ว่ารุ่นรุ่นน้อยๆแบบรุ่นรุ่นส่ำนี้นี่ก็ มีอยู่สามสิบกว่า น้อยกว่านี้ผมให้กินข้าวเปลือกไว้ให้กินข้าวสารกับข้าวป้ายอยู่ครับแต่ว่ารุ่นส่ำนี้มันก็ กินข้าวเปลือกได้แล้ว ก็ กินดีครับข้าวข้าวเปลือกนี่ บ่มีแต่เงินสิซื้อให้กินละก็สิซื้อแต่ตัวนี้นี่ข้าวเจ้าของเองครับ ก็บ่แม่นว่าข้าวเปลือกเต็มเม็ดอันนั้นปานใดดอกสิเอามาให้ไก่ มันก็มี ข้าวเปลือกปนลีบอยู่ ครับ อันนี้ก็คือ ที่เอามาให้ไก่ ส่วนไก่ที่ มีอยู่ทางในบางส่วน ตัวนี้ไก่แม่ฟักมันสิบ่ออกไปหากินนำหมู่ ก็เอาให้มันกินอยู่นี่เลยก็ได้ กุ๊ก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  กินคาโลกเลย ตอนนี้มีไก่แม่ฟักอยู่ เจ็ดโตครับ ตอนนี้ แต่ว่ามันลงต้นลกไปละ ต้นห้างไปละเหลืออยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าเหลือห้าโตครับ ไก่แม่ฟักมีอยู่เจ็ด ก็กินอยู่ ห้าโต บางโตบ่มากินน้ำหมูเลยต้องโจมลง จึงกิน ก็ หมาอยู่นี่ก็บ่ญาติบ่หวงไก่ บ่เคยได้กัดไก่ครับ ก็ หากินนำไก่ มีไล่แหน่ถ้าแม่นว่าไก่ไปหากินไก่เรือนเพิ่นสิหวงเรือนเพิ่นสิบ่ให้ไก่เข้าไปใกล้ แต่ว่าถ้า อยู่ทางนอกจั่งซี้ก็บ่บ่มีปัญหาครับ บ่เคย กัดไก่ หมาซุมมื้อนี้มันเคย อยู่นำไก่แต่น้อยอยู่แล้วมัน ก็เลยบ่เคยได้กัด ถ้าบ่อยากให้กินเบิดไว เราก็ หว่านใส่หม้องมันรกรกครับ มันก็สิค่อยหากินไปเรื่อยเรื่อยของมัน อันนั้นก็คือ วิธีการ ถ้าแม่นว่า ย้านมัน เบิดไว มันก็สิได้เขี่ยกินดินกินหยังไปนำแหน่ให้มันได้เขี่ยกิน ไก่ตัวนี้นี่ เตะกันแล้วก็เลยบ่ไปกินนำหมู่ น้อยน้อยส่ำนี้ก็กินได้ ส่ำนี้ก็ หากิน ก็โรยให้มันกิน สิกินต่างหาก ก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ ผมก็บ่ได้ให้กินเบิดสามกิโล กว่าสี่โลดอกครับ สามโลครึ่ง ก็บ่ได้ให้กินเบิด ก็เอาส่ำนี้ ถือว่ากินหลายแล้ว พอแต่ว่าได้กินยามแลง ก็ สำหรับบ่มีเวลาไปหารำครับ ก็ใส่ข้าวเปลือกได้ ก็ให้เป็นประจำ ตัวนี้ไก่ยังมาบ่ทันเบิด มันออกไปกินทุ่งอยู่ครับค่ำค่ำกว่านี้ก็สิเข้ามาอีก มันสิไปอยู่สิบกว่าโต ที่ออกไปหาเขี่ยกินเองนะครับ ถ้าแม่นปกติถ้าเอารำให้กิน มันก็สิพวกหมู่นี้สิกินบ่เบิด พวกมาแต่ทุ่งก็สิได้กินต่อแต่ถ้ากินข้าวเปลือกนี่ ส่วนใหญ่ก็ กินเบิดมาบ่ทัน ผมก็เลยอาศัยว่า หว่านใส่รกรกไว้มันสิหากินบ่ทันเบิดซุมไปหากินอยู่นามันก็สิมาหากินต่อได้ แต่ถ้าเราหว่านใส่แป้นๆนี่ มันกินเบิดเลยครับ ทางนี้ก็เป็น วิธีหว่านให้อาหารถาไก่ ครับก็เป็นการคอยให้มันหาเคลียร์กินไป รอไก่อยู่ทงไก่อยู่ทงถ้ามันมาไกลๆอวยเข้ามาไกลๆมันเห็นหมู่มันกินมันก็สิฝ่าวเข้ามาเลยครับ ครับอันนี้ก็คือ ให้อาหาร ครับก็ถือว่าบ่เบิดหลายทอ เฮาให้หัวอาหาร เพราะมันเป็นไก่ใหญ่แล้วแต่ถ้าเฮาอยากเลี้ยงไก่น้อยเฮาก็ให้กินหัวอาหารได้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงของผมเอง สำหรับวิธีการของคนอื่นก็อาจสิแตกต่างกันออกไปเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ คนเลี้ยงครับ ครับก็มื้อนี้เอา ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ